ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินติดถนน4 เลนสำหรับทำธุรกิจนะครับ แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ เป็นที่ดินแปลงนี้นะครับด้านหน้าจะมีต้นไม้ขึ้นเยอะๆนะครับ แปลงติดกันนะครับจะเป็นที่โล่งๆนะครับอยู่บริเวณท้ายรถคันสีขาวของเรา แปลงนี้นะครับ จะมีหน้าไม่ค่อยกว้างนะครับหน้ากว้างติดถนน4 เลนนะครับจากจุดนี้นะครับไปจนถึง ก่อนถึงท้ายรถนะครับอยู่ที่ประมาณ15 เมตรนะครับ แปลงนี้จะอยู่ในเขตพื้นที่ ตำบลพระพุทธอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับลักษณะเด่นของที่ดินแปลงนี้ จะอยู่ใกล้กับ ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาหมายเลข290นะครับปัจจุบันกำลังมีการ ก่อสร้างนะครับทำสะพานข้ามนะครับ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนหมายเลข226ถนนเพชรมาตุคานะครับ แปลงของเราจะอยู่ฝั่งขาเข้าตัวเมืองโคราชนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เหนือที่5 ไร่2 งาน86 ตารางวา แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ อยู่ติดกับแปลงใหญ่นะครับเหนือที่16 ไร่นะครับแปลงใหญ่บริเวณนี้นะครับ แปลงใหญ่จะมีการถมดินไว้แล้วนะครับของเรายังไม่ถมดินนะครับที่ดินจะอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณ1 เมตรนะครับ อยู่ติดกับแปลงใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นแปลงของเรานะครับหน้ากว้าง15 เมตรนะครับ ยาวลงไปจนถึงท้ายแปลงนะครับ180 เมตรนะครับท้ายแปลงจะมี ความกว้างอยู่ที่110 เมตรนะครับจะอยู่ติดกับแนวเขต ทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ด้านหน้านะครับที่เรามองเห็นนะครับกำลังมีการก่อสร้าง ถนนวงแหวนรอบเมืองหมายเลข290นะครับ แปลงของเราจะอยู่ห่างจากถนนวงแหวนประมาณ700 เมตรนะครับจะเป็นจุดตัดระหว่างถนนวงแหวนหมายเลข290ตัดกับถนนหมายเลข226ถนนเพชรมตุคาเส้นนี้นะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาประมาณ15 กิโลเมตรนะครับ บริเวณ สามแยกหัวทะเลอำเภอเมืองนะครับ ห่างจากนี้ประมาณ15 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวอำเภอเฉลิมพระเกียรติด้านนี้นะครับจะเป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับแปลงของเราจะอยู่ห่างจาก ที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับประมาณ2 กิโลครึ่งนะครับด้านหน้าเรานะครับ ของเราจะอยู่ฝั่งขาเข้าตัวเมืองโคราช สำหรับถนนวงแหวนรอบเมืองนะครับ สามารถเดินทาง เชื่อมไปยัง อำเภอโชคชัยได้นะครับห่างจากนี้ไปประมาณ18 กิโลเมตรนะครับจะเป็นถนนหมายเลข224นะครับเส้นราชสีมาโชคชัยนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือนะครับ ตามถนนวงแหวนไป18 กิโลเมตรนะครับจะเป็นถนนหมายเลข224นะครับฝั่งขวามือนะครับไปอีก11 กิโลเมตรนะครับกรณีขึ้นถนนวงแหวน เลี้ยวไปทางฝั่งขวามือนะครับจะเป็นถนนมิตรภาพนะครับ อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ11 กิโลเมตรนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินทำธุรกิจนะครับ ทำเลดีใกล้กับ จุดตัดถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับ ห่างเพียง700 เมตรนะครับมาดูแปลงนี้ได้นะครับแปลงนี้ขายยกแปลงในราคา ไร่ละ1 ล้านบาทนะครับ เป็นที่ดินที่มีลักษณะคล้ายกับลูกถุงเงินนะครับหน้าแคบท้ายกว้างนะครับ ด้านท้ายจะมีความกว้างอยู่ติดกับ แนวเขตของการรถไฟนะครับ สายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ด้านท้ายจะมีความกว้างอยู่ที่110 เมตรนะครับ นี่นะครับจากจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับ จะเป็นแปลงที่มีการถมดินนะครับเป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับของเราจะเป็นแปลงที่มีต้นไม้ขึ้นเยอะๆนะครับ ดูภาพมุมสูงของเราประกอบได้นะครับแปลงของเราจะอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณ1 เมตรนะครับมาเคลียร์ลิ่งป่าบริเวณด้านหน้าออกนะครับถมดินเพิ่มอีกประมาณ1 เมตรนะครับ สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างนะครับเปิดกิจการค้าขายได้นะครับด้านหน้าจะเป็นปั๊มเชลนะครับ ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นปั๊มอินทนินนะครับ นี่นะครับด้านนี้จะเป็นโรงงานนะครับแปลงของเราจะอยู่ติดกับเป็นแนวเขตของโรงงาน จำหน่ายถังพลาสติกนะครับ ของเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับ จะมี ถุงปักไว้นะครับ ยาวตรงไปนะครับ ประมาณ 180 เมตรนะครับ ไปจนถึงแนวเขตของทางรถไฟนะครับ ด้านท้ายนะครับ แปลงรูปแปลงที่ดินนะครับ ดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับ ขายยกแปลงในราคาไร่ละ1 ล้านบาทนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดขอดูเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ แปลงนี้จะมีลักษณะคล้ายกับรูปถุงเงินนะครับ หน้าแคบท้ายกว้างนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ